สวัสดีเชียงใหม่เจ้าค่ะดีเจมนนี่เช่นเคยนะคะ ตอนนี้มนอยู่บนถนนนิมมานเหมินนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่ฮิปที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ไม่ได้มาคาเฟ่นะ เราจะมาปรึกษาในเรื่องของความงามค่ะ อยู่ที่นิมมานซอย 13 ซองเนเวลเนสคลินิกเวชกรรมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปปรึกษาเรื่องความสวยความงามด้านในว่าเขามีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ นอกเหนือจากที่นี่จะดูแลในเรื่องของผิวริ้วรอยรูปหน้าการเสริมจมูกแล้วค่ะ เรายังดูแลในเรื่องของเส้นผมและการปลูกผมอีกด้วยค่ะ วันนี้มนจะมาเติมวิตามินผิวค่ะ ที่ชื่อว่า Radiant Glow นะคะ บูสต์ผิวให้สุขภาพดี เพิ่มความกระจ่างใสค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำสวยแบบมนนะคะ มากันได้ที่นี่ค่ะ ซองเนเวลเนสคลินิกเวชกรรมเชียงใหม่นะคะ อยู่ที่นิมมานเหมินซอย 13 นี่เองค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ บอกว่ามาจากดนตรีสีสัน 98.75 หรือเพจเชียงใหม่เจ้า รับฟรีทันทีโปรแกรม Bright and Shine มูลค่าถึง 999 บาท 1 คน 1 สิทธิ์ต่อ 1 ท่านเท่านั้นนะคะ แล้วก็โปรแกรมอื่นๆค่ะ ลดเพิ่มอีก 20% ทุกรายการ วันนี้มนสวยละไปแล้วนะ บายค่ะ สำหรับเส้นทางการเดินทางมาที่ songnaewellness คลินิกก็ไม่ยากค่ะ ถ้ามาจากถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ผ่านแยกรินคำผ่านวันนิมมานมาถึงนิมมานซอย 13 ปากซอยจะมีร้านเดอะสลัดคอนเซ็ปต์ก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยประมาณ 300 เมตร สังเกตขวามือหาไม่ยากเลยค่ะ